สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพ้อกับสาวดอยนาแก ชีวิตบ้านๆ คือเก่าเนาะค่ะ ฝนตกแล้วเนาะค่ะ ฝนตกแล้วเด้อค่ะ อากาศดีบ่คะ มื้อนี้สาวดอยก็สิลงมาทุ่งนาเด้อค่ะ มาสำรวจเด้อค่ะ นี่ค่ะนา โอ้ย อันนี้ก็ตั้งอีกตั้งหนึ่ง สอง สามเนาะค่ะ ยังบ่ได้ไถเนาะค่ะ สิเฮ็ดไหวบ่เนาะนี่ บ่ไหวดอก พอส่ำนี้ล่ะ อันนี้ก็คือสุดอีกเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ หม่องนี้ก็สิมีอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไฮ่พู้นแหละ ไฮ่นาเนาะค่ะ ไฮ่นากับทางหลังอีก คือสิบ่เฮ็ดดอกค่ะ เฮ็ดบ่ไหวเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ ฝนก็ตกรินๆ เนาะค่ะ มาสำรวจเนาะค่ะ เนาะค่ะ เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ให้เพิ่นมาหลกกล้าเนาะค่ะ ไปเด้อค่ะ เฮาไปเบิ่งเนาะค่ะ หลกกล้า ฝนตกรินๆ ค่ะ วันอีกสองสามมื้อเด้อค่ะ สิพากันดำนาทุ่งใหญ่นี่เด้อค่ะ ก็เลย อีกสองมื้อเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นมาหลกกล้าเนาะค่ะ หลกกล้าไว้เพื่อที่จะทำนาเนาะค่ะ สาวดอยพากันเฮ็ดนาดำเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดนาหว่านเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังมักแบบพิธีการเก่าๆ เดิมๆ สมัยโบราณเนาะค่ะ <laughs> เพิ่น แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคนทำดูแลกู้อย่าง สาวดอยก็แค่ซอยซื่อๆ นี่แหละค่ะ เฮ็ดเอาเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้เนาะค่ะ ฝนก็ตกเด้อค่ะนี่ ตกดีดี เสียงกบเสียงเขียดเนาะค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ฝนก็ตกรินๆ ไปเลยค่ะ เราไปเบิ่งเนาะค่ะ เถียงนาน้อยเด้อค่ะนี่ นะคะ ไปค่ะ ไปเบิ่งเพิ่น วิธีการตกกล้าเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ กล้าที่เฮาตกแล้วเป็นมัดๆ แล้วค่ะนี่ เป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ไปเบิ่งเด้อค่ะ วิธีเพิ่นลกกล้าเป็นแนวใด นี่แหละค่ะ วิธีตกกล้า ตกกล้าก็ตกง่ายอยู่ค่ะ แต่เพิ่นก็เก่งเด้อค่ะ เพิ่นมากันสามคน เบิ่งเนาะ หมดนี่ เพิ่นสิพากันเหมาเฮ็ดสามคน ประมาณ 1,000 นี่ล่ะค่ะ เขียวงาม ค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตนะคะ การทำนานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ชาวนานะคะ เพิ่นก็เก่งเนาะค่ะ เพิ่นมากันแค่สามคน เพิ่นก็เหมาเลยค่ะ หมดนี่ เพิ่นเหมานะคะ ประมาณ 1,000 มัดเนาะค่ะ แต่ละมัด แต่ละมัดเพิ่นก็สิเอาไว้กันแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือ นี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นมัดหนึ่ง มัดหนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งมัด สองมัดแบบนี้ <laughs> สามมัดจ้ะเนาะค่ะ มัดละ 5 บาทเด้อค่ะ นี่เด้อนี่ ค่ะ <laughs> จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้ว ก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน ค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ